เจ็ดเรื่องพระมหาโมคคัลลานะเถระ ผู้ที่ประทุษร้าย สิบประการ อย่างใดอย่างหนึ่งทันตาเห็นทีเดียวคือ เวทนาแรงกล้าหนึ่ง เสื่อมเสียทรัพย์หนึ่ง ร่างกายแตกดับหนึ่ง ป่วยหนักหนึ่งจิตฟุ้งซ่านหนึ่ง อุปสรรคจากราชภัยหนึ่ง ถูกใส่ความอย่างร้ายแรงหนึ่ง สิ้นญาติที่จะให้พึ่งพาอาศัยหนึ่ง ทรัพย์สมบัติพินาศไปหนึ่ง ไฟไหม้บ้านหนึ่ง หนึ่งผู้สามปัญญานั้นแตกดับไปย่อมเข้าถึงนรก พอเท่านี้ก่อนครับ ทีนี้เดี๋ยวอธิบายสิบข้อก่อนนี้นี่สิบข้อก่อนนะที่ว่า ประทุษร้าย ในผู้ไม่ประทุษร้าย อย่างที่ยกตัวอย่างไปในคราวก่อนเนี่ยใช่ไหม อย่างถ้า ถ้า เราโกรธใช่ไหม แล้วก็เขาก็โกรธ ถ้าตรงกันสองคนเนี่ยใช่ไหม ถ้ามาเจอกันน่ะ จะอยู่นิ่งกันไหม ไม่นิ่งหรอกกิริยาการมาก่อนเลย ถ้ากิริยาการมาแล้วยังหยุดไม่ได้ล่ะ วาจาก็จะตามมาและทิ่มแทงซึ่งกันและกันด้วยหอกคือปาก อ้าวถ้าเดินจากกันไปอ่ะ ความโกรธยังอยู่ไหม ยังอยู่เวลาไปเจอคนน่ะ ก็จะไปเล่าให้เขาฟังใช่ไหมคนนั้นไม่ดีไม่ดียังไงเบียดเบียนเรายังไงยังไง ให้เขา มาช่วย ถ้าเราไปหาพวกคือเราหาพวกเยอะๆจะได้ไปรุมโกรธเขา แล้วเขาอ่ะ ก็หาพวกเยอะๆจะได้มารุมโกรธเราจะได้ชนะ ใครหาพวกได้มากกว่าชนะใช่ไหม โดยมาจากจะเป็นงั้นไง เพราะเวลาคนโกรธกันแล้วแบ่งเป็นพวกจะต้องหาพวกเพิ่มขึ้นไงเพราะอะไร เออมันจะได้ข่มเขาเลยมันจะได้เยอะกว่าเขาเลยจะได้ชนะเลย ถ้าไม่หยุดโกรธจะเป็นอย่างนี้ร่ำไป ตลอดชาติก็จะทำอย่างนี้ พอเป็นอย่างนี้จะมีใครชนะ ไม่มีใครชนะเลยคนหยุดคือคนชนะคนทำคือคนแพ้ ยิ่งหาพวกมากยิ่งหาพวกมาแพ้เหมือนกับตน มาก ทีนี้คำว่าที่ท่านกล่าวนะ เวทนาแรงกล้า คืออะไร โรคเบียดเบียนในตน มีโรคศีรษะเป็นต้น ปวดหัวรุนแรงนี้เป็นต้น โดยไม่รู้สาเหตุ แสดงว่ากรรมส่งผลเมื่อก่อนเคยทำไว้ ต่อไปข้อสองคืออะไร เสื่อมเสียทรัพย์อันนี้ชัดอยู่แล้วจะเสื่อมด้วยภัยใดๆก็ตาม อย่างถ้าเรามีทรัพย์เงินเป็นต้นละเอาง่ายที่สุด เงินเราจะหายไปจากตัวเราด้วยอะไรบ้าง โจรนี่ชัดหน่อยใช่ไหมเดินอยู่ดีๆเอา กระเป๋าเราหายไปไหนแล้ว หรือ เราไว้ในบ้านอยู่ดีๆกลับบ้านไปอ้าวทำไมกระจุยกระจายทำไมทรัพย์หายไปแล้ว หรืออยู่ในบัญชีอยู่ดีๆไปเบิกอ้าว เลขหายไปแล้ว ก็แล้วแต่วิธีของโจรนั้นๆนะหรือตรงตัวเลยมาประจันหน้าเลยมีเงินเท่าไหร่เอามาให้หมด ไม่เอามาก็ตายนี้เป็นต้น หรือ ไม่บอกอะแต่ดึงไปเฉยๆเลย พอดึงไปเฉยๆเสียดายไหม เสียดายดึงกลับไหม ถ้าดึงกลับมาอาจจะเจอมีด บางก็ตกลงกันก่อนให้เรากลัวใช่ไหมเราก็ให้ไปใช่ไหมปลอดภัยนะเพราะ ตกลงไปแล้วไงแต่บางคนมาแบบไม่ทันรู้ตัวก็เสียดายสิก็ดึงกันไปดึงกันมา ตายมาเยอะแล้วอะความจริงกรรมอะ ยังไม่ถึงตายหรอกกรรมแค่เสียทรัพย์ แต่ไม่ยอมเสียทรัพย์ นั่นเรียกว่า ประโยคะวิบัติ คนนั้นวางตัวไม่ถูกต่อกรรม อ่ะอย่างนี้ถ้าเราเดินทางไปนะเข้ามา เฉี่ยวชนเราโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เจ็บแค่นี้นะ ถ้าด่า มากกว่าเดิมนี่เรียกว่าประโยคะสมบัติไม่ต้องโทษใคร สงบไว้เป็นดีเจ็บแค่ไหนก็เจ็บแค่นั้นจะไม่เจ็บเพิ่ม เรียกว่าประโยคะสมบัติวางจิตถูก เพราะอะไร เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเชื่อคือหยุดได้นิ่งได้สงบได้ เวรภัยก็มีเท่าที่มี แต่ถ้าไม่นิ่งไม่สงบไม่เชื่อล่ะ เวรภัยมากกว่าเดิมมาจากประโยคะวิบัติที่ตนทำเนี่ย เกื้อหนุนมาให้ ตอนเจ็บเนี่ยเป็นผลจากกรรมแต่ก่อนเจ็บอะทำอะไรนั่นคือประโยคะ บางครั้งตนแสวงหาเข้าไป เพิ่มเติมเข้าไป ที่อย่างบางคนเนี่ยโกรธใช่ไหมเดินมาจะทำร้ายอีกคนหนึ่งยกมือไหว้ เออกลับเลย อันนี้เรียกว่าประโยคะสมบัติ ให้เขาจิตอ่อนโยนลง ต่อไปคำว่าร่างกายแตกดับ ไม่ได้หมายถึงว่าตายนะหมายถึงว่า สิริละ ประสบอุปัทวะ มือขาดเป็นต้น บางคนแขนขาดขาขาดอะไรพวกนี้นะ โดยที่ไม่รู้สาเหตุ ไม่เห็นสาเหตุ พึงลงสันนิษฐานไว้ตรงกับข้อนี้ ปัทุสร้ายผู้ที่ไม่ประทุษร้ายต่อ ต่อไปป่วยหนัก อาพาธหนัก ด้วยโรค คือเปรี้ยง่อย โรคเรื้อน จากสู่บอดไป เป็นต้น พึงลองสันนิษฐานมาจากกรรมนี้ ต่อไป จิตฟุ้งซ่านหมายถึงเป็นบ้าคลองสติไม่ได้อีก คนบ้าคนบ้าเนี่ยอย่างกรรมที่ที่ได้ยินมาก็คือใครดื่มสุราใช่ไหม โทษน้อยที่สุดของการดื่มสุราคือถ้าเป็นมนุษย์ในภพชาติต่อไปเป็นบ้านั่นนั่นก็คือเหตุหนึ่งนะ นี่ก็คือเหตุหนึ่งนะ กรรม กรรมแม้ต่างกันแต่ว่าส่งผลไปถึงถึงผลอย่างเดียวกัน ต่อไปอุปสรรคจากราชภัย สมัยก่อนเนี่ยคนที่จะประทานยศตำแหน่งได้คือพระราชา คนที่ถอดยศได้ก็คือพระราชา อย่างนี้เป็นต้นถูกถอดยศเป็นต้น ที่บางทีเมื่อก่อนก็ถอดยศด้วยนะริบ สมบัติด้วยนะบางทีก็นเรเทศด้วยนะ มีเงินมากอยู่ดีๆนะต้องเดินเร่ร่อนไปโดยที่ไม่มีอะไรเลย ที่บางครั้งไม่ได้ทำความผิดอ่ะแต่โดนอย่างนั้นอ่ะ กรรม กรรมเก่า ต่อไปถูกใส่ความอย่างร้ายแรงเรียกว่าถูกกล่าวตู ว่าเจ้าทำกรรมนี้ แต่โดยแท้แล้วตน ไม่ได้ทำ ตนไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินไม่เคยคิดที่จะทำแต่ถูกกล่าวตู่ว่าเจ้าทำกรรมนี้ นี่คือกรรมเก่า ต่อไป สิ้นญาติ ที่จะให้ พึ่งพาอาศัย อันนี้หมายความว่า เดิมตนไปอาศัยญาติคนใด และญาติคนนั้นน่ะช่วยเหลือ และญาติคนนั้นน่ะ ยังไงก็ตามที่เขาไม่ช่วยเหลือแล้วอ่ะด้วยเหตุใดก็ตาม คือตายก็ตามไม่ตายก็ตามเนี่ยนะอันนี้ว่าโดยบัญญัติ เขาเคยช่วยแต่เขาไม่ช่วยนี่คือ สิ้นญาติที่จะพึง ช่วยเหลือ อาศัย พำนักพักพิง หรือบางคนไปอยู่กับญาติใช่ไหมถึงวันหนึ่งญาติบอกเออไปอยู่ ไปหาที่อยู่ใหม่ได้แล้วนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือคำว่าสิ้นในที่นี้นะสิ้นมาไหนว่าก็ญาติตายอย่างเดียวนะ คือเขาไม่ช่วย ก็เป็นกรรมเก่า ต่อไป ทรัพย์สมบัติพินาศไป ทรัพย์สมบัติเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสมบัติสมัยก่อนคืออะไร ที่นาและข้าวเปลือกนะคือทรัพย์ เก็บข้าวเปลือกไว้อะ ข้าวเปลือกล่ะถึงความเน่าบ้าง หรือ มีเหตุว่า ทองคำถึงความเป็นถ่านเพลิงแก้วมุกดาถึงความเป็นเมล็ดฝ้าย เงินกาปณะ เป็นชิ้นกระเบื้อง สัตว์สี่เท้า ถึงความเป็นสัตว์บอดเป็นอาทิ อันนี้ทั้ง เรียกว่าอวิญญาณกทรัพย์และสวิญญาณกทรัพย์ อวิญญาณกทรัพย์ สิ่งที่ตนบอกว่าทรัพย์สมบัติของตนเห็นแล้วปลื้มใจเสียไปพินาศไป สวิญญาณกทรัพย์สัตว์เลี้ยงของตนมันเป็นโรคมันตายมันมัน ขายไม่ได้ใช้งานไม่ได้ ต่อไปไฟไหม้บ้าน เป็นอย่างไร ไฟป่าย่อมไหม้ อธิบายว่าในปีหนึ่ง เมื่อไฟผลาญอย่างอื่นแม้ไม่มี ไฟคืออสนีบาต ย่อมตกเผาผลาญ ฟ้าผ่าบ้านบ้านไหม้ อย่างนี้ แต่ถ้าเป็นไฟอื่นนี่เห็นอยู่แล้วไฟลามมาติดมาถึงบ้านของตนบ้านตนไหม้ไป แต่ถ้ากรรมถึงจริงๆไม่ต้องมีไฟลามมาถึงไหนหรอก ฝนตกฟ้าผ่ากลางบ้าน กรรมนะ ส่วนสุดท้ายล่ะ เมื่อสิ้นชีวิตแล้วย่อมเข้าถึงภูมินรก อย่างนี้คือ ผลจาก เบียดเบียนผู้ไม่เบียดเบียนตอบ ส่วนจะได้กี่ข้อ แล้วแต่กรรมนั้นๆส่งผลตรงกับข้อไหนในสิบข้อแล้วแต่เวลานั้นๆของกรรมนั้นๆส่งผล บอกไม่ได้กรรมเป็นตัวบอก เหตุคืออะไร พระศาสดาประทับอยู่ในพระเวฬุวันทรงปรารภพระมหาโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะปรินิพพานเมื่อไหร่ ระหว่างพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะใครใครปรินิพพานก่อน พระสารีบุตรเนี่ยขึ้นสิบห้าข้ามเดือนสิบสองหลังจากนั้นพระโมคคัลลานะ ปรินิพพานหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระอัครสาวกปรินิพพานก่อน เบื้องขวาแล้วก็เบื้องซ้ายแล้วก็พระเจ้า จึงมีข้อความนะพระเจ้าทรงเหลียวไปเบื้องขวาเบื้องซ้ายไม่เห็นพระอัครสาวก เพราะอะไร ปรินิพพานแล้วทรงเศร้าโศกไหม ไม่เศร้าโศก เรามองไปไม่เห็นญาติเราโศกไหม อย่าไปเศร้าโศก ไม่เศร้าโศก กรรมเป็นอุตมะ ทำความเข้าใจเรื่องกรรม ทำให้ถูกต่อกรรม จะเป็นที่พึ่งจะมีความสุข แต่ว่าเข้าใจกรรมจริงๆก็คือดับกิเลสดับกรรมดับวิบากด้วยมรรคมีองค์แปดนี่คือเข้าใจกรรมจริงๆนะเหนือกว่ากรรมจึงเรียกว่าเข้าใจนะ แต่ถ้าแสวงหาอยู่นี่เรียกว่าใต้นะเป็นกิเลสไม่เรียกว่าเข้าใจเรียกว่าติด ก็เหมือนกับคำนี้ เข้าใจขันธ์ห้าเนี่ยคำนี้ใช่ไหม ไม่ใช่จำแต่บัญญัติบัญญัตินี่คือรูปของเราเวทนาของเราเนี่ยไม่เรียกว่าเข้าใจขันธ์ห้าแล้วนั่นคือติดแล้ว เข้าใจคืออะไร ไม่ยึดว่ารูปเป็นตน ตนมีรูปรูปอยู่ในตนตนอยู่ในรูปอย่างนี้เป็นอาทิจึงจะเรียกว่าเข้าใจขันธ์ห้า ก็ทำเราด้วยกันเข้าใจกรรมคืออะไรก็หยุดก็ตัดกรรมด้วย ศีลสมาธิปัญญาตัดด้วยมรรคมีองค์แปดนั่นแหละนั่นจึงจะเรียกว่าเข้าใจ เมื่อเขาเขาว่าเข้าใจว่าตา ไม่ได้หมายความว่ารู้ว่ากรรมไหนพาไปภูมิใดภูมิใดจะเรียกว่าเข้าใจวัฏฏะนะ ต้องเข้าใจกรรมที่ทำให้พ้นจากวัฏฏะจึงจะเรียกว่าเข้าใจวัฏฏะ เข้าใจหมายถึงปัญญา ถึงมีคำว่าโลกิยปัญญาโลกุตระปัญญาไงโลกิยปัญญาคือสมัยที่พระพุทธเจ้าไม่มีอ่ะพระบริษัทก็ เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ ที่เป็นกรรมสกตาปัญญาบางชาติเนี่ยไม่ถึงฌานก็จะมีแค่กามาวจระว่า ศีลเป็นแบบนี้ บุญเป็นแบบนี้เป็นต้น ก็คือเข้าใจในมหากุศล บางชาติ ออกบวชได้ฌานจากการแผ่เมตตาเป็นต้นนั่นคือเข้าใจโลกิยะเพราะเข้าใจมาถึงฌานสมาธิภพชาติต่อไปพระบริษัทก็ไปพรหมโลก คนรู้ทั่วถึงก็ไปพรหมโลก นั่นก็คือ เข้าใจวัตตะแต่เข้าใจคำนี้คือกรรมสกตาปัญญา ยังไม่ถึงสัจจานุโลมิกะคือ เข้าใจอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในวัตตะ ยังเรียกว่าเข้าใจแท้จริงไม่ได้ เรียกว่ารู้ปฏิปทาไปสู่ไปสู่คติต่างๆอ่ะ ว่ากรรมใดพาไปอบายกรรมใดพามามนุษย์กรรมใดพาไปเทวโลกไปพรหมโลกเข้าใจแบบนั้น เป็นโลกิยปัญญา ต้องหลุดพ้นเท่านั้นจึงจะเป็นโลกุตระโลกุตระเกิดขึ้นครั้งเดียวเรียกว่า รู้จักทุกข์รู้จักสมุทัยรู้จักนิโรธรู้จักมรรค ครั้งเดียวเท่านั้น ขณะจิตเดียวรู้แจ้งอริยสัจสี่จึงจะเป็นความเข้าใจที่แท้จริง เพราะไม่ตกไปในกระแสของวัฏฏะอีก เดรัจฉีประชุมกัน ลาภสักการะเกิดขึ้นในพระ ศาสนาของพระโคดมเพราะอะไร ทำไมคนทำบุญ เพราะพระโมคคัลลานะเนี่ยไปเทวโลกอยู่เรื่อยไปแล้วก็มาบอกว่า เทวดาองค์นั้น ได้ถึงวิมานนั้นวิมานนั้นเพราะเขาทำบุญอะไร ส่วนมากไม่พ้นหรอกในพระศาสนา ของพระพุทธเจ้า ทำนองเดียวกัน พระโมคคัลลานะไป ไปถามเปรตอีกใช่ไหมทำกรรมอะไรกรรมอะไรส่วนมากก็ตรงข้ามกับ พระธรรมวินัยนี้อีก พอกลับมาบอกกลับมาประกาศประกาศล่ะ เหล่าชนก็นับถือพระพุทธศาสนาเป็นอันมากเพราะท่าน ลาภสักการะของเดรัจฉีที่เคยมีก็เสื่อมลงเสื่อมลง คนก็เปลี่ยนที่ทำบุญแล้ว ถ้าพวกเราสามารถจะฆ่าพระเถระนั้นได้ไซ ลาภและสักการะจะเกิดแก่พวกเราอีก เราจะทำอย่างไร ชักชวนอุปถากของตน รวบรวมทรัพย์ พันกาปนะ แล้วเรียกหมู่โจร ที่ทำกรรม คือฆ่าบุรุษ อาชีพนี้มีตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะรับจ้างฆ่าคน อาชีพเก่าแก่เลย อยู่ถึงปัจจุบันนี้ ที่เขาก็รู้ใช่ไหม จะฆ่าใครเนี่ยเอาเงินไปให้ใคร อาชีพนี้อยู่มาถึงปัจจุบันนี้นะ แล้วก็สั่งว่าพระเถระชื่อมหาโมคคัลลานะอยู่ที่กาลศิลาพวกเจ้าไปในที่นั้นจงฆ่าพระเถระเสีย กาลศิลากาลศิลาหินดำหินดำเนี่ยนะ เคยเคยชี้ให้ดูแล้วนะอย่างนี้ ที่ ลัทธิ วันใช่ไหม เวรุวัน อันนี้คือพระราชวัง ของพระเจ้าพิมพิสาร ทางสิบสองกิโลเนี่ย ที่พระเจ้าพิมพิสารมาเฝ้าพระเจ้าที่ สวนลัทธิวันตาหนุ่มเนี่ยระหว่างทางเนี่ยในวันที่สองไม่มีที่จะเดินเลย สิบสองกิโลแน่นขนาดไปด้วยหมู่คน เพราะจะมาเฝ้าพระเจ้าที่ลัทธิวัน ตรงกลางเนี่ยจะมีกาละ ศิลา ฝั่งตรงข้ามจะเป็นปาสานะเจดีย์ที่พราหมณ์เนี่ย มาเฝ้าพระเจ้าและทูลถามปัญหา ส่วนตอนนี้เป็น มีแต่ต้นไม้เรียกว่าสวนป่าอนุรักษ์ ไม่มีบ้านเข้าไปอาศัยเขาก็ไม่ให้เข้า เป็นเหมือนกับว่า อะไร มรดกของเขาอะนะ ก็จะคล้ายๆกับคิชกูฏ ที่มองไปเห็น แต่ต้นไม้ เลยไปสุดก็คือถ้ำอิทาสาระ ฝั่งหนึ่งคือเขาคิชกูฏอีกฝั่งหนึ่งคือเขาปันดวะ ตรงกลางนี่แหละ เป็นเมืองอนุรักษ์เมืองเก่า มีอยู่สองแห่งนะ ราชคฤห์เก่าที่เขาอนุรักษ์ไว้ ถ้าขุดเข้าไปก็เจอเจอฐานของบ้านเศรษฐีบ้านของพวกฐานผู้รับใช้เนี่ยที่ใกล้ชิดกับพระราชา อันนี้กาลศิลาเป็นที่ ปฏิบัติ ของพระโมคคัลลานะ ที่ถ้าตอนที่พระเจ้าประทับอยู่ที่เขจกูฏใช่ไหมถ้าท่านมาเฝ้าก็ท่านจะอยู่ถ้ำ ถ้ำพระโมคคัลลานะถัดไปคือถ้ำของพระสารีบุตรถัดไปก็คือกุฏิของพระอานนท์จะเป็นแบบนี้ บางครั้งพระเจ้าประทับอยู่ที่พระเวฬุวัน พระโมคคัลลานะก็จะอยู่ที่กาลศิลา พอดีช่วงนั้นพระเจ้าประทับอยู่ที่พระเวฬุวันพระโมคคัลลานะจะอยู่ที่กาลศิลา ไปล้อมที่อยู่ของพระโมคคัลลานะพระเถระรู้ว่าโจรล้อม จึงออกไปทางช่องลูกกุญแจ โจรไม่เห็นวันรุ่งขึ้นก็ไปล้อมอีก พระเถระก็ทำลายมณฑลช่อฟ้าเหาะไป สู่อากาศ ในเดือนแรกก็ดีท่ามกลางก็ดีเดรัจฉีไม่อาจจับพระเถระได้ มาถึงเดือนสุดท้าย พระเถระ รู้กรรมที่ตนทำไว้มาฆ่าชีวิตจึงไม่หลบเลี่ยง จับพระเถระได้ทุบกระดูกแตก แล้วเหวี่ยงไปที่พุ่มไม้ โดยคิดว่าตายแล้วพระเถระคิดว่า เราจะเฝ้าพระศาสดาก่อนแล้วจึงจะปรินิพพาน จึงประสานอัตภาพด้วยฌาน ไปสู่สำนักพระศาสดาโดยอากาศ กราบทูลว่า ข้าพระองค์จากปรินิพพานพระเจ้าข้า เธอจากปรินิพพานณที่ไหนโมคคัลลานะ ที่กาลศิลาพระเจ้าข้า โมคคัลลานะ ถ้ากันนั้นเธอจงกล่าวธรรมแก่เราแล้วค่อยไป บัดนี้เราจะไม่เห็นสาวกเช่นเธออีก พระเถระถวายบังคมเหาะขึ้นไปในอากาศ แสดงฤทธิ์ต่างๆ อย่างพระสารีบุตรแสดงฤทธิ์ในวันปรินิพพานแล้ว กล่าวธรรมถวาย พระศาสดา ถวายบังคมพระศาสดาไปสู่กาลศิลาปรินิพพาน อันนี้ตรงตามนี้นะพระสารีบุตรก่อนปรินิพพานก็มาลาพระเจ้าแล้วก็เหาะ อยู่หลายครั้งแล้วก็แสดงธรรมะ แล้วก็ทูลลาไปพระโมคคัลลานะก็ทำนองเดียวกัน ที่พระสารีบุตรตอนที่ท่านจะลาไปปรินิพพานเนี่ย พระเจ้าก็ให้ภิกษุห้าร้อยส่งพระสารีบุตรด้วย พระสารีบุตรอยู่ไหน ราชคฤห์ใช่ไหมระหว่างทางจากราชคฤห์มานาลันทา เคยไปใช่ไหม สิบกว่ากิโล ระหว่างทางเนี่ยตรงนี้จะเป็นอัม พระรัตถิกา อุทยานของพระเจ้าพิมพิสารผู้เจ้าเคยเสด็จมาแสดงเนี่ยตรงนี้อย่างที่แสดงที่ที่หกสิบสองอ่ะ พรหมชาลสูตรอ่ะตรงนี้ อ่าที่ตรงกันข้ามกัน จะมีสองแห่งนะแห่งหนึ่งคือโมกคัน หมู่บ้าน บ้านเก่าพระโมคคัลลานะ อีกแห่งหนึ่งคือสาลีจักร หมู่บ้านพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็เดินทางมานะที่บ้านนี้บ้านเก่าท่าน มารดาท่านยังเป็นปุถุชน พอท่านมาพักล่ะ ท้าวจาตุมาราชก็มาเฝ้า ท้าวสักกะก็มาเฝ้าหมาพรหมก็มาเฝ้ามารดาก็เลื่อมใส ต่อตัวท่าน ท่านแสดงธรรมะมารดาก็ได้โสดาบัน และท่านปรินิพพาน ที่บ้านนี้ น้องชายคือพระจุนทะก็เอาพระธาตุของท่านมาถวายผู้เจ้าผู้เจ้าก็ทรงให้ก่อเจดีย์ บรรจุพระธาตุของพระสารีบุตร พระเจ้าอาชาติศัตรู ตอนนั้นเนี่ย ภาษา สี่สิบห้าแล้วนะ กษัตริย์เปลี่ยนแล้วล่ะจากพระเจ้า พิมพิสารมาเป็นพระเจ้าอาชาติศัตรูท่านนอนไม่หลับมาแปดปีแล้วตั้งแต่ทำปิตุฆาตอ่ะพอฟังธรรมะสามัญญผลสูตรจึงนอนหลับ เห็นผลประจักษ์ในปัจจุบันด้วยศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์ พอลุกออกไปผู้เจ้าตรัสว่าถ้าเท้าเธอไม่ทำปิตุฆาตจะได้ดวงตาเห็นธรรมในอาสนะนี้ฟังจบเดินกลับต้องไปโสดาบัน บารมีถึงแต่กรรมมากั้นไว้ ทำให้ที่จะได้มรรคผลรอไปก่อน ไม่ได้สูญหายนะเป็นบารมีติดตัวไป จะได้ในอนาคต โจรพอได้ ทำกรรมเสร็จก็ไปดื่มสุรา โต้เถียงกัน มึงลงมือตีก่อน มึงไม่รู้เหรอว่ากูตีก่อน ใครทุบก่อนทุบหลังไปโต้เถียงกัน จารบุรุษได้ยิน นำความมา ทูลแก่พระเจ้าอชาตศัตรู ก็สั่งให้จับ โจรด้วยและสมณะผู้ว่าจ้างด้วยห้าร้อย ฝังเพียงสะดือ กลบด้วยฟางก่อไฟเผา ไถด้วยเหล็ก จับเสียบเหลาสี่คน ให้เห็นเป็นตัวอย่าง ใครหนักกว่าใครแล้วเนาะ กรรมเนาะกรรม ถึงไม่พ้นก็ว่าอย่างคนที่ ที่ลงลงโทษนะถึงต้องโดนงี้ไง ทำไมพระเตมีถึงทำเป็นใบ้ไง พอรู้เลยว่าสมัยก่อน ที่บิดาตัดสินนี่แหละเราเคยพูดอย่างนี้มาแล้วต้องลงนรกสองหมื่นปีเพราะคำนี้ ตัดมือตัดเท้าประหารชีวิต เราไม่พูดดีกว่า กลัวกรรม ที่จะต้องพูดลงโทษคนอื่น อ่ะอันนี้โจทย์นะโดนเสียบไว้สี่คนนอกนั้น ฝังเผาแล้วก็ไถกลบ อ่ะส่วนมูลเหตุคืออะไร กรรมของพระมหาโมคคัลลานะ เขาทุบตีมารดาบิดา ผู้ร้องอยู่ แล้วทิ้งไว้ในดง กรรมในอดีตของท่าน ที่จะมีโวหารนะ ที่ว่า พระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนเนี่ย ก็ทรงทำนายพระพุทธเจ้าพระองค์นี้แล้วก็ทำนายถึงอัครสาวกว่าอัครสาวกเบื้องขวาคือ สารีบุตรเบื้องซ้ายคือโมคคัลลานะเขาจะขึ้นจากนรกมา เป็นอัครสาวก คำนี้ไงแต่ไม่ใช่ขึ้นมาปุ๊บเป็นเลยนะหมายถึงกลับนี้ นานน่ะใช่ไหม ถึงเคยลงนรกมาหลายชาติแต่ก็ดูแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เพิ่งขึ้นมาไม่กี่ชาติเลยแล้วมาเสด็จเป็นอัครสาวก เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งไปเหตุสันนรกสันนรกเนี่ย มันไม่ใช่ เขาไม่เคยทำบุญมานะ หรือเราเห็นคนที่ลำบากยากจนข้นแค้น ทุพพลภาพอย่าไปดูหมิ่นอย่าไปดูถูกนะ กรรมมาบังกรรมมาตัดเขาสักพักหนึ่งนะบางทีเนี่ยเรากับเขาไม่รู้ใครดีกว่ากันนะ เนี่ยบางทีเห็น ผู้ที่เกิดอยู่ในนรกอะนะ สร้างบารมีมาแต่กรรมทำให้เกิดเป็นอย่างนั้นน่ะต่อไปเขาจะถึงโลกุตระมีมาก เรื่องของกรรมอะเรื่องของความไม่รู้เนี่ยมันพลาดกันได้ ส่วนเรื่องบุญบารมีอันนี้วัดกันไม่ได้แต่ละคนเนี่ยต้องทำไป